อืม อืม เมื่อ หมูแห้งรวนได้ที่แล้วนะคะ เราก็หรี่ไฟลงนะคะ ปุ๊บ ปุ๊บ หรี่ไฟลงปุ๊บ ต่อไปเราก็โรยหน้าด้วยในส่วนของ ใบเลื่อยนะคะ ปุ๊บ ส่วนของใบเลื่อย ปุ๊บ ปุ๊บ